มาชมกันต่อครับผม กับโคกหนองนาโมเดล3ไร่ครับ SK 200 SM ครับ J Racing ครับผม มาดูด้านนี้มั่งครับเนาะ โอ้ นี่ฮะ ลึกเลยครับผมเนาะ เขาให้เอา6 เมตรแต่เจ้าเจดนี่ไม่น่าจะ6 เมตรครับน่าจะเกินแน่นอนเลยครับดูครับ การจกลงไปเนี่ยครับ โอ้ สุดบูมเลยครับผม แดดเริ่มออกแล้วครับ ออกเยอะเนาะ <laughs> ดูตาน้ำนะครับไหลไม่หยุดเลยครับ นี่ฮะขนาดใช้4 นิ้วสูบครับ เอาแทบไม่ทันเนาะโอ้โห ตาน้ำออกเยอะมากๆครับตรงนี้ ไหลโจกเลยครับ ประมาณอีก2 ชั่วโมงน่าจะจบครับบ่อนี้ครับผม กับโคกหนองนาโมเดล บ่อที่2ครับความลึกที่6 เมตรครับ เอาให้ลึก6 เมตรแต่พวกเราน่าจะเกินแน่นอนนะ เหลือเลยครับเนาะขุดแล้วเอาให้จบครับเอาให้ลึกที่สุดครับผม เอาให้ได้ ประโยชน์ใช้สอยมากที่สุดครับ เรายืนอยู่ตรงดินเดิมครับเนาะเนี่ยดินเรียกว่าดินเดิมครับ เรายืนตรงดินเดิมแล้วก็ความลึกจากที่ผมยืนไปน่าอยู่ที่ โอ้ไม่6ครับผมว่าน่าจะ7 เมตรด้วยซ้ำครับ แต่ว่าถ้าขึ้นไปบนคันดินก็น่าจะเป็น8แล้วทีนี้ครับ เพราะเราเพิ่มได้แน่นอน เพิ่ม ความลึกไปให้ครับ เพราะเราไม่ซีเรียสครับเราขุดเจาะขุดบูมไปเลยครับมันไม่ได้ มีผลอะไรมากมายกับการทำงานครับเนาะขอให้แต่ลึกให้เจ้าของแปลงได้ประโยชน์ครับให้เขาดีใจกับ การทำงานของเราครับชื่นชมพวกเราทำงานครับ เนาะ เราก็อยากมีชื่อเสียงเรื่องของการขุดโคกหนองนาครับ ผู้ใหญ่ ใหญ่ก็เก็บ พญานาคแล้วครับน่าจะเก็บแล้วแหละ ไม่น่ามีปัญหาละ ฮะ หลุด หนอ ดูดน้ำจนพญานาคอยู่จนเครื่อง น็อตแท่นเครื่องหลุดเลยครับนี่ <laughs> ได้น้ำลงสระครับ สุดยอดมากเลย ว่าจะให้ดินสูงกว่า ตัวเดิมก็ไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามวลดินมันไม่เยอะขนาดนั้น มองว่ามวลดินมันจะเยอะเอาเข้าไปเข้ามามวลดินไม่เยอะนะครับผม ลึกเกิน6 เมตรอยู่พ่อใหญ่ ลึกเกินอยู่ช่างมันเถอะเพื่อเดี๋ยวดีเนาะ ยิ่งลึกยิ่งดี น่าจะใช้เวลาสัก2 ชั่วโมงน่าจะจบครับเพราะว่า เราจะเริ่มถอยหลังแล้วครับมวลดินก็จะเหลือไม่เยอะมากครับ อันนี้น่าจะได้เคลียร์ริ่งด้านบนแล้วก็ ขุดคลองไส้ไก่ครับผม สวัสดีครับนะฮะท่านนายช่างมา ตรวจงานครับช่างแบงค์ครับผมเนาะ เนี่ยฮะอุ้มขึ้นมาในแต่ละตักนี่เกิน1 คิวแน่นอนครับเนี่ยมาทำให้เราทำงานเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นครับ กับการขุดเจาะดินแบบนี้ครับถ้าเราเจอดินดานเนี่ยโหครับ เอามือลงไปนี่คือขูด 2-3 ครั้งก็ยังไม่ได้ดินเต็ม บุ้งกีมาแบบนี้ครับแล้วมันก็เลยมีข้อเสียฮะ นี่ฮะแต่ถ้าเราทำงานนี้เราได้ประโยชน์มากๆเลยครับเนี่ย แล้วก็ได้มวลดินขึ้นมาแล้วได้ งานมันก็เร็วขึ้นครับผม ก็ที่ว่าขุดเร็วขุดช้าก็ขึ้นอยู่ที่สภาพดินด้วยแหละครับไม่ใช่ว่า คนขับเก่งไม่เก่งเนาะก็มีอยู่ที่สภาพเนื้อดินอยู่ที่พื้นที่ของท่านว่าออกมาประมาณไหน ยังไงฮะเนาะ มีหลายๆอย่างครับเรื่องนี้ องค์ประกอบในการขุดโคกหนองนาก็มี หลายๆอย่างที่เข้ามารวมกันมันทำให้เร็วขึ้นหรือช้าลงก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบพวกนี้แหละครับ แล้วก็บวกไปด้วยเรื่องของฝีมือคนขับ และเครื่องจักรที่ทันสมัยเครื่องจักรที่ใหญ่ที่สมตามเนื้องานฮะ มีทุกองค์ประกอบครับ ที่จะเร็วได้ก็อยู่ที่หลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบของงานครับที่ ออกมาสวยงามแล้วก็ฝีมือสำคัญที่สุดคือฝีมือเลยครับ ฝีมือคนขับฝีมือเข้าใจงานแล้วก็รูปแบบของโคกหนองนาครับรูปแบบของที่ท่านนายช่างออกมาให้ตรงกับ เหมาะสมกับพื้นที่ครับแล้วก็เหมาะสมกับการขุดครับเนาะ รูปแบบของบ่อ ขนาดของบ่อครับมีหมดครับ มาทางนี้บ้างครับ หันซ้ายหันขวาด้วยหันซ้ายหันขวา ว้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับผม ท่านใดที่สนใจเรื่องการขุดโคกหนองนาก็คอมเมนต์ได้เลยครับเนาะอยู่ใต้คลิปครับ พวกเราสามารถที่จะ เขียนแบบออกแบบ สถานที่จริงให้ครับเนาะแล้วก็เรื่องแนะนำเรื่องของการขุดโคกหนองนาแล้วก็ ฟรีทุกอย่างครับการออกแบบฟรีทุกอย่างแต่ค่าขุดไม่ฟรีครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ